ที่ทำให้คนแห่เข้ามายัางประเทศไทยประกอบกับประเทศไทยก็เป็นสยามเมืองยิ้มนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิดได้ดีจากยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยสิ่งที่ทามมาทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับจากต่างประเทศจนสนามบินต่างๆแน่นขนาดเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นทุ่งเาวาของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องจับตามองความขัดแย้งของสหรัฐอเมริการัสเซียเป็นประเด็นสําคัญและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานทั่วโลกตอนนี้ราคาน้ํามันก็ลงฮะทองคำขยับขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวก จากแรงช้อนซื้อราคาน้ำมันขยับลงนะครับทองคำฟื้นตัวจากข้อมูลการบวกทางเศรษฐกิจที่ก่อความกังวลว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับขณะที่วอร์สติดปิดบวกเล็กน้อยตามแรงช้อนซื้อของนักลงทุนฮนะ้าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นก็หมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมกายังคงย่ำแย่อยู่ ในขณะที่จีนเซ็งโดนดาฟรีนะครับถกเถียงกันเองไม่ค่อยมั่นใจโควิดหลุดออกจากแลบปู่ฮั่นจีนปฏิเสธคำกล่าวอ้างว่าโควิด19นะครับมีสาเหตุมาจากการล่วไหลออกจากห้องปฏิบัติการของปักกิ่งตามหลังสื่อมวลชนตะวันตก นะครับรายงานกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาสรุปว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดว่ากรณีนี้จะเป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั้งที่ทางทันเนียบข่าวและประชาคมข่าวกองของอเมริกันนั้นยังไม่มีการฟันธงฮะอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้แต่ในห้องกงก็เลิกบังคับสวมหน้ากากอนามัยตั้งแต่วันที่หมีนาคม ทางการฮ่องกงประกาศยกเลิกสวมหน้ากากอนามัยโดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและภาคธุรกิจรวมถึงประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งหลังจากที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมโควิด -19 นะฮะนานถึงเวลา3ปีเต็มๆนะเลยทีเดียวในขณะที่สามีชาวจีนนะแจ้งตำรวจ นึกว่าภรรยา <S <S <t> <Arrow> เป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์แต่ปรากฏว่าภรรยาคือเป็นตัวบงการใหญ่เป็นมิจฉาชีพด้วยผู้หญิงรายหนึ่งในจีนถูกจับได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุช่อโกงเงิน8ล้านหยวนหรือ40ล้านบาทจากบัตรเครดิตกว่า300ใบเกี่ยวข้องกับเหยื่อ28คน กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังเฉาโชวไปทั่วประเทศในช่วงพริบตาหลังมีการเผยแพร่รายละเอียดนะครับไปในการบริการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่รายงานของเว็บไซต์ Star v i ีโอสื่อมวลชนของจีนระบุว่าสตรีแท่หลีนะครับรายนี้มาจากบนทนเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับของจีนเพิ่งถูกจับได้หลังจากสามีเธอเข้าใจว่าเธอเป็นเหยื่อ นะครับล่อลวงทางออนไลน์ตอนที่พบรายการการเงินบัตรเครดิตต่างๆนานาที่เกี่ยวกับธุรกิจการเงินจนํานวนมากอย่างไรก็ตามกับกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้วภรยาคือผู้ร้ายในการกอร่อเหตุช่อโกงอันเป็นหางว่าย้อนกลับไปตั้แต่ตปี2016ที่ผ่านมาคดีดังกล่าวยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่หรือละปากกับคนหลายคนว่า จะได้รับดอกเบี้ยร,ราคาอัตราสูงโดยโดยนะครับพวกเขาต้องใจมอบรางวัลน,นะครับรา,ายละเอียดเกี่ยวกับบัตรเครดิตและเดบิตให้เธอจากนั้นก็ได้ใช้ข้อมูลที่ได้มาไปจ่ายสนองวิถีชีวิตและการเดินทางที่หรูหราฟุ่มเฟือยนะครับของตัวเองตอนนี้ก็ปรากฏว่างเงียบกริบฮังการีกระทุ้งนะครับ UN อย่านิ่งเฉย จากเหตุการณ์รอบสังหารท่อขอไปฮะจากเหตุการณ์รอบวางระเบิดท่อก๊สนอร์สตรีมของรัสเซียสหประชาชาติควรมอบกรอบการทำงานสำหรับการสืบสวนโจมตีท่อลำเลียงก๊สนอร์สเตรีมเมื่อปีที่แล้วจากคำแนะนำของปีเตอร์นะรัมตรีต่างประเทศของฮังกวารีพร้อมเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเรื่องอื้อเฉาว และทางบูดาเบสต้องดำเนินการอธิบายอย่างละเอียดนะครับซียาโธระบุว่าบูดาเบสสนับสนุนการสอบสวนอย่างครอบคลุมเจาะลึกเป็นรูปร่างโดยละเอียดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นฮังการีอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำและทำไปทำไมทำให้ฮังการีต้องมาซื้อพลังงานในราคาสูงในขณะที่จะงานเข้าไหมฮนะประกากฏว่าสือสหรัฐอเมริกา ตีข่าวคนรัสเซียแห่หนีสงครามมายัางประเทศไทยนะครับเล็งตั้งรกรากถาวรบางส่วนรอบทำงานสำนักข่าว Voice of American นะครับรายงานว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียกำลังหลบหนีสงครามในยูเครนมายัางประเทศไทยหรือไม่ก็เล็งย้ายมาพักอาศัยถาวรเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเกณฑ์ทหาร ว o ย c ์อเมริการะบุว่าประเทศไทยกลายเป็นแหล่งหลบภัยของผู้มาเยือนจากรัสเซียซึ่งกำลังหาทางหลบหนีสงครามของมอสโกในยูเครนที่เวลานี้ยืดเยื้อมายาวนาน2ปีนะครับ v o m e r of a อเมริกาอ้างอิงถึงข้อมูลของรัฐบาลว่านับตั้งแต่ไทยเปิดพรมแดนเต็มรูปแบบยกเลิกข้อจำกัดสถานการณ์โควิด1 i เมื่อเดือนตุลาคมนักเดินทางของรัสเซียกลายเป็นกลุ่มผู้มาเยือนนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดท่ามกลางความทุกข์ทางเศรษฐกิจในรัสเซียคำคำสั่งเกณฑ์ทหารของกองหนุนสืบเนื่องมาจากสงครามในยูเนะครนนะซึ่งก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็แห่เข้ามาเป็นจำนวนมากในขณะที่ทุนจีนก็เจอสกัดนะปรากฏว่าซูปเปอร์มาร์เก็ตในจีนนะครับในเคนยาต้องปิดเป็นการชั่วคราวนะครับหลังผู้นำท้องถิ่นโวย ขายตัดราคาสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตของจีนที่เพิ่งเปิดในกรุงไนโรบีของเคนยาต้องปิดตัวเองเป็นการชั่วคราวหลังผู้ค้าท้องถิ่นร้องเรียนว่าถูกกลุ่มทุนจีนเข้าไปขายของตัดราคาอาจทำให้ธุรกิจชาวเคนยานั้นไม่สามารถจะอยู่ได้ในส่วนขงกสงกราโหมของรัสเซียนะครับ ก็อ้างว่าสหรัฐอเมริกามีแผนนำสารพิษนะครับมาใช้กระพือสงครามในยูเครนกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าสหรัฐอเมริกานะครับกำลังมีแผนนำสารพิษบางอย่างมาใช้เพื่อยั่วยุให้สถานการณ์สู้รบในยูเครนทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับทางกระทรวงได้อ้างคำพูดของจอ ซันบิวแวร์อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐเมกาประจำรัสเซียซึ่งเคยกล่าวบนเวทีเสวนาว่ากองทัพรัสเซียกำลังเริ่มใช้อาวุธเคมีในพื้นที่มีปฏิบัติการพิเศษทางทหารในพลรเซียผู้นี้อ้างว่าสหรัฐเมกามีแนวโน้มจะใช้สารพิษซึ่งก่อให้เกิดโรคจิตฉับรันและประสาทหลอนและอ้างว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ข้อมูลเมื่อวันที่10กุมภาพันธ์นะครับว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติ ขนกล่องเหล็กจำนวน16กล่องโดยครึ่งหนึ่งเป็นเสระบุเป็นสารเคมีอันตรายมีเสรลักษ์เขียน b z พร้อมกับเส้นสีแดง2เส้นขึ้นรถไฟไปยังเมืองคลามาสนะครับของอยูเครนเพื่อเตรียมจะทำการยั่วยุนะครับอย่างเป็นทางการในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ขีดเส้นตายที่จะมีการยกเลิก Tik t o k ออย่างเป็นทางการ ทางการสหรัฐเมกากีดเ้นตายให้ทุกหน่วยงานของสหรัฐเมริกาลบแอปพลิเคชัน Tik t o อกของจีนออกจากมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นของรัฐบาลหลังสภาสูงโหวตเห็นชอบนะครับผ่านกฎหมายเมื่อปลายปี2565นะครับโดยให้เวลาแก่หน่วยงานรัฐบาลต่างๆลบแอปพลิเคชัน t i k t o อก ซึ่งเป็นวิดีโอสั้นของจีนภายใน30วันหลังจากที่วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาลงคะแนนเห็นชอบผ่านกฎหมายแบนติกตอ,อกบนมือถือและอุปกรณ์อ e ิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของรัฐบาลในปลายธันวาคม2565 <c oughs> เนื่องจากกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้านข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นโดยรัฐบาลแคนาดาก็ได้ประกาศว่าจะแบนทิกตอ,อกสั่งลบแอปพลิเคชันสุดฮิตนี้ออกจาก อุปกรณ์แอปพลิเคชันทุกชิ้นของรัฐบาลแคนาดาด้วยเช่นกันในเชิงประโวนการนะครับเราคงเห็นสถานการณ์ในยูเครนนะซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อยื้อสถานการณ์สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียให้ยาวนานที่สุดนะครับทางรัสเซียก็แฉนะครับว่าจะมีการใช้สารพิษในการยั่วยุ นะครับเพื่อให้สงครามนั้นปะทุรุนแรงมากขึ้นซึ่งถ้าสถานการณ์ประทุรุนแรงมากขึ้นย่อมมีการใช้อาวุธมากขึ้นเมื่อใช้อาวุธมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือสหรัฐอเมริกาก็ได้ขายอาวุธเพิ่มมากขึ้นที่ผ่านมานะครับในปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาขายอาวุธเพิ่มขึ้นได้ถึง46เซนะครับแต่เรื่องปัญหาของทอกาอสโนสตรีมที่มีการถูกก่อวินาศกรรม ส่งผลทำให้ก๊าซที่จะมุ่งหน้าไปยังยุโรปนะครับก็ปรากฏว่าถูกสกัดนะครับส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ขายก๊าซนะครับเพิ่มมากขึ้นหลังจากท่อก๊าซราคาถูกซึ่งเป็นก๊าซราคาถูกที่รัสเซียส่งขายให้กับฝั่งสหาภาพยุโรป แต่จนถึงขณะน,นี้จากผลพวงของสงครามยูเครนส่งผลทำให้รัเสเซียถูกคว่มบาตรมากกว่า10ครั้งการคว่มบาตรดังกล่าวกลับส่งผลกับฝั่งของสหภาพยุโรปหนักมาก,ก่ขึ้นสภาวะเศรษฐกิจเราเห็นได้ชัดเจนเฟดอุตสาหกรรกลางของสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มจะขึ้นอัตราด,ดอกเบีย้ยเพื่อแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อน,น่นสะท้อนใ้เห็นว่าเกมที่สหรัฐเบิกาทําอยู่ตอนนี้ยังคงไม่ประสบความสําเร็จ นนั่นเองในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจ Watch อเมริกานะครับได้ารายงานว่าคนรัเสเซียกำลังแห่เดินทางมายังประเทศไทยการแห่เดินทางมายังประเทศไทยสาเหตุหลักๆเพราะต้องการหนีการเกณฑ์ทหารที่สำคัญไปมากกว่านั้นต้องการจะหนีปัญหาสงครามฮะที่ยืดเยื้อยาวนานมากกว่า1ปีนะครับการยืดเยื้อยาวนานเรื่องของสงคราม มาหนึ่งปีนั้นนะสื่อของสหรัฐอเมริกาอย่าง Voice of America เชื่อว่าคนรัสเซียจะมาทำการปักหลักนะปักฐานอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับพื้นที่ชายทะเลนะฮะทำให้ไม่ต้องแปลกใจฮนะอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดในเชิงงานสังเคราะห์ยิ่งสงครามยาวนานเท่าไหร่ ยิ่งส่งผลทําให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์มากขึ้นนะเพราะประเทศไทยตอนนี้กับกลายเป็นที่พักพิงเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับกลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวฝั่งสหภาพยุโรปคนรัสเซียนะคนจีนคนสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปทั้งหมดนะต่างกลัวภัยสงครามประกอบกับพลังงาน ที่มีอราคาพุ่งสูงขึ้นทําให้คนฝั่งสาภาพยุโรปแห่มายังประเทศไทยเพราะมูลค่าของเงินนะยกตัวอย่างเช่นเงินสหรัฐอเมริกาหนึดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตอนนี้แข็งค่าถึง35บาทก็เท่ากับ35เท่าทําให้เขามีเงินแค่1เหรียญในประเทศของเขาเอามาใช้ในประเทศไทยมีมูลค่าถึง35เท่าเลยทีเดียวนี่คงเป็นสาเหตุที่ทําให้คนแห่เข้ามายังประเทศไทย ประกอบกับประเทศไทยก็เป็นสยามเมืองยิ้มนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิดได้ดีจากยุทธการไวรัสพิณาศประชาชนพ้นภัยสิ่งที่ถามมาทำให้เกิดความเชื่อมมั่นนะครับจากต่างประเทศจนสนามบินต่างๆแน่นขนาดเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต์ศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินราะเทพยาวรางกูลชาวไทยเธอทูนรัชการที่สิบของไทยทรงมีพระปรีชาเหนือกว่ากษัตย์ชาติใด อาองล้นกล่าวเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทุกนามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทระเทพยวรางกูลดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุด แห่งแดนสยามพระเมตตาเปี่ยมล้นปวงชนยกย่องหรือนามให้เป็นหนึ่งในงสยามที่สง่างามด้วยบารมี28กรกฎาวันเฉลิมพระชนพรรษาชาวไทยทั่วลา เปยมสูกย์เกษปรมปรีถวยราชชื่นใจไรฟ้าประชาสุขีในหลวงที่สิบองค์นี้ทำดีตามรอยพ่อไทยสมเด็จพระเจ้าโอยู่หัว มหาวชิวราลงกอลบดินทราเทพยาวรางกูลเปรียบพร้อมด้วยบุญมากล้นในน้ำพระไทยสเสด็จคือครองราชเปรีองปราดรัศมีเกลียงไกลสวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย សងព្រះចរិយា ระเจาอยูห uh ัวมหาวชิราลงกรบดินทราเทพยาวรางกูลเปรียบพร้อมด้วยบุญมากหล้นในน้ำพระไทยเสด็จคือครองราชเปลืองปราดรัศมีเกรียงไกรสวรรค์ จ้งช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยต้งพระเจริญ